สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนทรคุ้นมณีทิพย์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เสนอนโยบายในการให้ทุกหน่วยงานในสังกัด ปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ มีคุณธรรมและจริยธรรม ค่ะ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสอง ก็ได้นำนโยบายมาปรับใช้และนำไปสู่การปฏิบัตินะคะ วันนี้เรามารับฟังแนวความคิดและแนวทางในการปฏิบัติงานของสำนักงานเขตพื้นที่ ซึ่งกระจายไปสู่ผู้รับผิดชอบดังนี้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสองนะคะ ท่านดรมโนชุนดีนะคะ อยากเรียนถามท่านว่าท่านมีแนวทางในการดำเนินงาน หรือนโยบายการบริหารงาน ภายใต้องค์กรคุณธรรม จริยธรรมและความโปร่งใสอย่างไรบ้างคะ
ก็จะขออนุญาตนำเสนอรูปแบบการบริหาร ที่นำมาใช้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสอง ตัวผมเองก็ใช้รูปแบบการบริหาร ตามหลักธรรมาภิบาล โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในรูปแบบการบริหารตามหลักธรรมาภิบาลเนี่ย ว่าไปแล้วก็คือการบริหารโดยยึดระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการบริหารกิจการบ้านเมืองและสังคมที่ดี ฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คือการใช้หลักการทั้งหมด ในหกหลักการดังต่อไปนี้ คือหลักที่หนึ่งคือหลักคุณธรรม หลักที่สองคือหลักนิติธรรม หลักที่สามคือหลักความโปร่งใส หลักที่สี่คือหลักการมีส่วนร่วม หลักที่ห้าคือหลักความรับผิดชอบ แล้วก็หลักที่หก คือหลักความคุ้มค่า เป็น แนวทางหลักในการบริหารจัดการ ที่ว่าโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน หมายความว่าที่เขตของเรา แบ่งพื้นที่เป็น เจ็ดอำเภอ นะครับ เราก็จะมีคณะทำงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา แบบบูรณาการเจ็ดคณะด้วยกัน ซึ่งเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษโดยย่อว่า ซี อี โอ คณะ ซี อี โอ เนี่ยจะประกอบไปด้วย ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขต เป็นประธานคณะทำงาน มีประธานกลุ่มโรงเรียน เป็นคณะทำงาน มีประธานศูนย์เครือข่าย มีผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจ หรือกลุ่มงานในสำนักงานเขต เป็นคณะทำงานทั้งหมด และก็ที่สำคัญสุดท้ายก็คือ จะมีศึกษานิเทศ เป็นคณะทำงานและเลขานุการ ซึ่งคณะทำงานที่เรียกว่า ซี อี โอ นี้ จะรับผิดชอบงาน ในส่วนที่เป็นภารกิจหลักสี่ด้านด้วยกัน ก็คือหนึ่งงานวิชาการ สองงานบริหารงานบุคคล สามงานบริหารทั่วไป แล้วก็สี่งานงบประมาณและงานนโยบาย อย่างนี้เป็นหลักสำคัญ ที่จะนำมาใช้กับความเป็นเขตพื้นที่การศึกษาสุจริต มาใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียนสุจริตในความรับผิดชอบ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โดยทั้งหมดทั้งสิ้นจริงๆผลลัพธ์บั้นปลายหรือเป้าหมายสุดท้าย ที่กำหนดรูปแบบเช่นนี้ก็เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในความรับผิดชอบให้มีคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาที่ดีและก็สูงขึ้นครับ
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะเราจะมาเรียนถามท่านรองรัตนมารินทร์สืบสายทองคำรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสองท่านจะนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ ในเรื่องการสร้างองค์กรคุณธรรมจริยธรรมและความโปร่งใสเพื่อให้ไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไรขอเรียนเชิญค่ะ
การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสองของเราได้ทำมาอย่างต่อเนื่องหลายปี เรามีวิธีการที่จะดำเนินการ เพื่อที่จะสร้างการรับรู้ให้บุคลากรของเราได้มีคุณภาพดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพใช้หลักง่ายๆเลยนะคะก็คืออันดับหนึ่งเราจะต้องสร้างความตระหนักนะคะประการที่สองเนี่ยเราพยายามที่จะสร้างทีมงานที่เป็นหนึ่งเดียวทุกกลุ่มงานทั้งสิบกลุ่มของเราให้มีความรับผิดชอบให้ร่วมมีความตระหนักและร่วมกันทำงานอย่างเป็นปึกแผ่นนะคะส่วนที่สามเนี่ยเราคิดว่าเราจะต้องสร้าง การดำเนินงานของเราที่มีค่านิยมที่สุจริตมีความโปร่งใสเราก็ดำเนินกิจกรรมต่างๆกันมาหลายอย่างนะคะแล้วเราก็สร้างให้เป็นวัฒนธรรมองค์กรซึ่งพวกเราทุกคนในสพป.ลพบุรีเขตสองมีความภาคภูมิใจเช่นการทำบุญตักบาตรในวันอังคารนำมาถึงการสร้างจิตสำนึกในการเป็นข้าราชการที่ดีการปฏิบัติตนที่ดีมีคุณธรรมมีจริยธรรมร่วมรับผิดชอบงานต่างๆนะคะนอกจากนี้เราจะไม่พูดถึงแค่บนเขตพื้นที่การศึกษานะคะเราจะมองไปถึงสถานศึกษาในสังกัดด้วยกันนะคะเพราะว่าสถานศึกษาของลพบุรีเขตสองมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบแปดแห่งนะคะ เครื่องมือในการประเมินเนี่ยมีสามส่วนค่ะเป็นการวัดความรับรู้ในเรื่องของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เราเรียกว่า ไอ ไอ ที นะคะส่วนที่สอง เป็นเรื่องของภายนอกก็เรียกว่า อี ไอ ที แล้วก็ข้อมูลสาธารณะที่เราทำกันทุกเขตพื้นที่นะคะเรียกเรียกว่า โอ ไอ ที สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เราทำกันเฉพาะบนเขตพื้นที่การศึกษาไม่ได้ค่ะเราต้องได้รับความร่วมมือจากสถานศึกษาผู้บริหารข้าราชการครูทุกท่านแล้วก็บุคลากรผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งภายในภายนอกมาช่วยในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของเรา
วันนี้อยากเรียนถามท่านดรประชาแสนเย็นว่าท่านมีแนวทางในการบริหารงานภายใต้องค์กรคุณธรรมและความโปร่งใสของสำนักงานเขตพื้นที่อย่างไร
จากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็ได้นับ นโยบายและนำมาแปลงสู่การปฏิบัติจากนโยบายของท่านดรมโนชุนดีท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาลพบุรีเขตสองนะครับท่านก็มาขับเคลื่อนนโยบายในการบริหารการจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและขับเคลื่อนงานวิชาการไม่ว่าจะเป็นเรื่องสี่กลยุทธ์สิบหกจุดเน้นในฐานะที่ผมเป็นรองที่รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานบุคคลกลุ่มสารนิเทศและพัฒนาครูก็ได้น้อมนำนโยบายวิสัยทัศน์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามาสู่แนวการปฏิบัติเริ่มตั้งแต่น้อมนำนโยบายมาสู่ขบวนการปฏิบัติผ่านขบวนการ process มา input และก็เอาคำจนได้ผลลัพธ์การยกผลสัมฤทธิ์ การบริหารการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและการปฏิบัติหน้าที่ราชการของบุคลากรในสำนักงานเขตทั้งหมดนะครับโดยมีแนวทางในการยึดและนำไปปฏิบัติก็คือเรื่องของหลักธรรมาภิบาลเรื่องของ Good Governance ในหกประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักนิติธรรม เราต้องยึด ระเบียบกฎกติกากฎหมายและข้อตกลงร่วมกันในการเข้าไปสู่การปฏิบัตินะครับรวมทั้งถึงเรื่องหลักคุณธรรมใช้ทั้งหลักของรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ในการบริหารงานคนในการบริหารการจัดการ รวมทั้งเรื่องของความโปร่งใสในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ถ้าเราไม่มีหลักยึดไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์กติกาในการปฏิบัตินี้ ก็จะทำให้งานของเราไม่ประสบผลสำเร็จ หลักที่สี่ที่ จะต้องนำมา ในการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตก็คือการประสานงานประสานคนนะครับ โดยการทำงานแบบมีส่วนร่วม ร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผิดชอบ ร่วมตัดสินใจ ห้า เราต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันในสิ่งที่เราตกลงในกฎกติกาและวิธีการปฏิบัติ หลังจากที่มีการระดม ทรัพยากรต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องของระดมมันสมองระดมทรัพยากรบุคคล งบประมาณ หลักสุดท้ายก็คือหลักของความคุ้มค่า การคุ้มค่ากับการประหยัดนั้นค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะฮะ เรื่องของประหยัดก็คือ ใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์มากที่สุด คุ้มค่าที่สุด จนส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลในการบริหารการจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของลพบุรีเขตสองของเราครับ
ค่ะเรามารับฟังแนวทางการบริหารงบประมาณและการใช้ทรัพย์สินของทางราชการ โดยท่านจิมจงทองคำวัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสอง ท่านมีแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อให้สำนักงานเขตมีการตรวจสอบโปร่งใส และยอมรับจากสาธารณชนได้อย่างไรค่ะ
แนวทางการบริหารงานงบประมาณและการใช้ทรัพย์สินของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสองนะครับ การบริหารงานงบประมาณของเรานะครับ ก็ เริ่มตั้งแต่การจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีนะครับ จากแผนปฏิบัติราชการประจำปีนะครับเราก็มาทำแผน นะครับการใช้จ่ายซึ่งคณะกรรมการ กำกับติดตามในห่วง ที่จะมีโครงการกิจกรรมนะครับ หลังจากนั้นก็มีการรายงานการใช้จ่ายซึ่ง ทุกสิ้นเดือนก็จะมีการ กำกับติดตามรายงานว่ามีโครงการกิจกรรมตรงไหนที่มีการใช้จ่ายเงิน นะครับ จากนั้นในส่วนของการบริหาร การเงินงบประมาณตรงนี้นะครับข้อมูลต่างๆก็อยู่ในระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส นะครับ ทั้งคลังจังหวัดหรือ เว็บไซต์ของกระทรวงการคลังนะครับก็สามารถที่จะเห็นความเคลื่อนไหวในการใช้จ่ายงบประมาณในทุกๆสิ้นเดือนแล้วก็ทุกไตรมาสตัวนี้เป็นความโปร่งใสที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเราได้ดำเนินการครับ ในส่วนของการจัดซื้อจัดจ้างในระเบียบพัสดุการใช้ทรัพย์สินของทางราชการนะครับ ก็มีแผนการใช้จ่ายนะครับแผนการดำเนินงานในการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ การประกาศนะครับซึ่งเราดำเนินการ ในระบบ อี จี พี นะครับ ของ พระราชบัญญัติระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ทุกขั้นตอนนะครับ มีการประกาศเชิญชวนนะครับในระบบ อี จี พี นะครับประกาศผลการจัดซื้อจัดจ้าง รวมทั้ง การรับ วิจารณ์จากผู้ค้าตรงนี้ในระบบเราก็มีครบนะครับสุดท้ายก็คือการรายงานการจัดซื้อจัดจ้างในรอบ สิบสอง เดือนนะครับแล้วก็การตรวจสอบพัสดุประจำปีก็จะมีคณะกรรมการดำเนินการ อย่างโปร่งใสนะครับ ในส่วนของการใช้ทรัพย์สินของทางราชการนะครับของเราก็มีระบบระเบียบในการขออนุมัตินะครับขอใช้ จัด เบิกนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการเป็นขั้นตอน อย่างเช่นการขอใช้รถทางราชการนะครับก็จะมีระบบทาง เว็บไซต์นะครับขอใช้ ทุกคนก็จะเห็นว่า รถคันแต่ละคันนะครับว่างตอนไหนใช้งานในเรื่องใด ก็ ท่านรองผู้อำนวยการแต่ละฝ่ายนะครับก็จะมีเป็นผู้พิจารณาในการ เบิกจ่าย เบื้องต้นในการใช้ทรัพย์สินของของเขตพื้นที่เรานะครับเป็นขั้นตอนครับผม